และหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะนะคะ ได้ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากค่ะ ล่าสุดนะคะ คุณนพดล ปัทมะค่ะ ซึ่งท่านเป็นกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย ได้แสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ไว้อย่างน่าสนใจนะคะ คาดว่าตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนพดลคะ
สวัสดีครับคุณนพวรรณครับ
ค่ะ คุณนพดลคะ
ท่านผู้ฟังครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็ได้มีคำวินิจฉัยออกมาเป็นที่เรียบร้อยเรื่องของ การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะนะคะ รู้สึกอย่างไรกับคำวินิจฉัยที่เกิดขึ้นสำหรับประเด็นนี้ค่ะ
คือประเด็นแรกก็คือศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยโดยไม่สอดคล้องกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีอำนาจในการจะรับ คำร้อง ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นตามมาตรา 245 วงเล็บ 1คือ สรุปประเด็นง่ายๆว่ามาตรานี้เนี่ย อนุญาตให้ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นคำร้องถึงศาล ว่ากฎหมายใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ แต่กรณีนี้เนี่ย การเลือกตั้งมันไม่ใช่กฎหมายมันเป็นการกระทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางนี้ประตูนี้เนี่ยมันยื่นไม่ได้ เมื่อยื่นไม่ได้ยื่นผิดคือสมมติว่าเขาให้ยื่นทางประตูแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แต่ผู้ตรวจการมายื่นทางหน้าต่าง เมื่อมายื่นทางหน้าต่างเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญก็น่าจะรู้ว่าหน้าต่างเนี่ยมันไม่ใช่ประตู ก็ไม่ควรรับเรื่องไว้ อันนั้นเป็นประเด็นแรกที่ เราเห็นว่าคำวินิจฉัย มิชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญ ประเด็นที่สองก็คือ คุณนพวรรณเห็นไหมฮะว่ามติเนี่ยมันไม่ใช่เอกฉันท์6-3
ค่ะ
6เห็นว่าโมฆะ3เห็นว่าไม่โมฆะ แล้วเหตุผลที่อ้างว่าการเลือกตั้งโมฆะเพราะ การกำหนดวันเลือก การเลือกตั้งใน28เขตเนี่ยอาจจะไม่ใช่วันเดียวทั้งประเทศ นะครับประเด็นนี้สำคัญก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญอ้างว่าการเลือกตั้ง28เขตเนี่ย ถ้าจะกำหนดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่กำหนดมันไม่ใช่เลือกตั้งในวันที่2กุมภาพันธ์ แต่ศาลรัฐธรรมนูญต้องถามตัวเองต่อว่าการที่28เขตมันรับสมัครไม่ได้เนี่ยเพราะว่ากปปส.ไปขัดขวางจริงไหมครับ มันไม่ใช่ไม่มีพรรคการเมืองไปสมัคร เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตถ้าใครอยากจะทำให้การเลือกตั้งมันโมฆะก็ไปขวางไม่ให้มีการสมัครรับเลือกตั้งในเขตหนึ่งเขตใด มันก็ทำให้วันเลือกตั้งเนี่ยมี2วัน หรือมากกว่า2วันการเลือกตั้งก็เป็นโมฆะ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นนะครับ
<laughs> ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะเรื่องของ หลายๆคนนะคะถ้าเกิดใช้วิธีที่จะล้มการเลือกตั้งโดยใช้วิธีเดียวกันกับพรรคประชาธิปัตย์นะคะหรือว่าม็อบประชาธิปัตย์ที่มีการเคลื่อนไหวณขณะนี้นะคะมีคำถามเกิดขึ้นนะคะว่าเรื่องของการบอยคอตการเลือกตั้งนะคะโดยเฉพาะม็อบประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์แบบนี้มันส่งผลเสียอะไรบ้างให้กับสังคมรวมไปถึงถ้าเกิดพรรคนี้ยังคงบอยคอตแบบนี้เกิดขึ้นจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นตามมาอีกคะ
คือบอยคอตก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่อันตรายก็คือการยอมให้คนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด ไปขัดขวางการเลือกตั้ง คือ คนไม่กี่ร้อยคนสามารถที่จะล้มการเลือกตั้ง ที่คน20กว่าล้านคน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งเรื่องนี้จะส่ง ผลเสียในระยะยาว จะสร้างบรรทัดฐานที่เลวในสังคม ว่าคนจำนวนน้อยสามารถที่จะ ปิดกั้นการใช้สิทธิ์ของคนจำนวนมาก โดยเฉพาะการล้อมหน่วยเลือกตั้งซึ่ง ทางกกต.ก็ควรจะไปดำเนินคดีกับคนที่ขัดขวางการเลือกตั้ง นะครับ อันนั้นเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าน่าเป็นห่วงมาก แล้วส่วนสำหรับการบอยคอตการเลือกตั้งเนี่ย คือถ้าคุณเป็นพ่อครัวแล้วไม่ทำอาหาร เป็นพนักงานขับรถแล้วไม่ขับรถเป็นพรรคการเมืองไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องทบทวนว่า คุณควรจะเป็นพรรคการเมืองต่อหรือไม่นะครับ เรื่องนี้จริงอยู่การบอยคอตการเลือกตั้งมันเป็นสิทธิ์ แต่ถ้าบอยคอตเพียงเพื่อที่จะสร้าง ความตึงเครียดหรือความขัดแย้งทางการเมือง โดยหวังว่าจะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะผมคิดว่า เป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะวันนี้เห็นคุณอภิสิทธิ์นั้น ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะบางช่วงบางตอนโดยบอกว่าอยากจะให้รัฐบาลนั้นมีการพูดคุยกับม็อบประชาธิปัตย์นะคะกับนายสุเทพโดยการเป็นการพูดคุยผ่านทางทีวีด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้เองคุณนพดลคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นทางออกให้กับประเทศไทยได้จริงหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ทางออกครับแต่จะเป็นทางตันเท่านั้นเอง ผมคิดว่านางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากประชาชน มีความสง่างามแล้วก็สอดคล้องตามรัฐธรรมนูญ คุณสุเทพเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตาย 99 ศพเป็นผู้ต้องหาคดีก่อการกบฏในประเทศ โทษทั้งสองเนี่ยประหารชีวิตถ้าผิดทั้งสองคดีเนี่ยอาจจะต้องประหารชีวิต2 ครั้งด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่คุณอภิสิทธิ์เรียกร้องให้คุณยิ่งลักษณ์ ไปคุยกับคุณสุเทพซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ผมถือว่าเป็นข้อเสนอแนะที่ไร้ซึ่งวุฒิภาวะ ไม่รอบคอบในการแสดงความคิดเห็น ความจริงคุณอภิสิทธิ์เนี่ย เขาถามว่าจะลงเลือกตั้งหรือไม่ทั้งๆที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแต่บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจ แล้วจะลงก็ต่อเมื่อ การเลือกตั้งจะเป็นประโยชน์ มันสะท้อนให้เห็นว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไม่มีความ เป็นผู้นำไม่มีวุฒิภาวะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ ไม่เหมาะสม นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกที่มาจากประชาชนเกินกึ่งหนึ่งได้ที่นั่งนะครับแล้วก็ยุบสภาเพราะแรงกดดันของกปปส.แล้วก็รักษาระบบรักษากติกาประชาธิปไตยมาอย่างต่อเนื่อง ผมไม่อยากเห็นคน ยึดมั่นในกติกาคนที่เคารพศรัทธาในประชาธิปไตยมาตามระบบ จะต้อง ลงไปเดินในถนนแล้วปล่อยให้คนที่ไม่ทำตาม กฎกติกาเดินในฟุตบาทครับผม
ค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วคุณนพดลคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้มันควรจะจบลงด้วยวิธีไหนหรือว่าจะยุติด้วยวิธีใดคะ
ผมคิดว่าโดยส่วนตัวผม ก็ควรจะมีพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่ แล้วก็ ให้วันเลือกตั้งเป็นวันที่จะยุติข้อขัดแย้ง ให้ประชาชนกำหนดอนาคตของเขาเอง ให้ ทุกฝ่ายเคารพการตัดสินใจของประชาชน ที่ไปแสดงในวันเลือกตั้ง นะครับจะดีที่สุดไม่เอานายกมาตรา 7ไม่เอาคนกลางหรือคนดีมาเป็นนายก ที่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ เราต้องรับรองคุ้มครองและปกป้องหลักการหนึ่งคนหนึ่งเสียง ยากนี้จะยาจกหรือจะเศรษฐีก็หนึ่งเสียงเท่ากัน แล้วก็กกต.ก็ต้อง จัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จแล้วก็ตั้งรัฐบาลบริหารประเทศต่อไปครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะในฐานะที่เป็นกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยหลังจากนี้ค่ะท่าทีของพรรคเพื่อไทยจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปคะ
โดยเฉพาะหน้าพรรคเพื่อไทยจะไว้ทุกข์กับคำตัดสิน ที่มิชอบด้วยกฎหมายและไม่เป็นธรรมโดยการแต่งชุดดำเป็น1 สัปดาห์นะครับ ประเด็นที่2พรรคเพื่อไทยก็จะดำเนินคดีกับ องค์กรอิสระและ บุคคลที่เกี่ยวข้อง ในการที่วินิจฉัยที่มิชอบด้วยกฎหมาย ดำเนินคดีทั้งทางอาญาแล้วก็ยื่นถอดถอน ส่วนประเด็นที่3พรรคเพื่อไทยก็จะ ฟ้องประชาชนผ่านทางแถลงการ ฟ้องชาวโลก แล้วก็จะดำเนินการ โดยสันติวิธีแสดงการคัดค้านคำวินิจฉัยนี้ เราจะไม่ใช้ความรุนแรงนะครับจะต้องรักษาประชาธิปไตยเอาไว้ ให้เป็นมรดกให้ลูกหลานของเรา
ค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วสุดท้ายนะคะอยากจะให้คุณนพดลได้คาดการณ์สักนิดหนึ่งนะคะว่าเหตุการณ์ความวุ่นวายแบบนี้มันจะยุติลงได้เมื่อไหร่คะรวมไปถึงนะคะอนาคตข้างหน้าของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรค่ะสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้น
คือผมว่าคง ผมก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีนะครับผมคิดว่าอีกไม่นานทุกอย่างคงจะคลี่คลายแล้วผมคิดว่า ประชาธิปไตยโดยประชาชนของประชาชนและเพื่อประชาชนเนี่ย เป็นกระแสของโลกที่ไม่มีใครสามารถทัดทานได้ แต่อาจจะต้องใช้เวลา แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไทย ต้องการประชาธิปไตยต้องการความเท่าเทียม ต้องการสันติวิธีต้องการเสรีภาพ แล้วอยากจะอยู่ประเทศไทยอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยท้ายที่สุดประชาธิปไตยและคนส่วนใหญ่ จะเป็นผู้ที่ชนะนะครับแต่ในระยะอันสั้นๆนี้ก็คงจะต้องต่อสู้ทางความคิดระหว่างคปปส.พรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทย และประชาชนส่วนใหญ่ไปอีกสักระยะหนึ่ง ผมไม่กล้าทำนายนะครับ มันยากพอๆกับบอกว่าหวยงวดหน้าจะออกอะไรนะครับ เพราะนั้นก็เอาใจช่วยทุกภาคส่วนขอให้พี่น้องประชาชนอดทนและต่อสู้ต่อไปตามสันติวิธีภายในกรอบของกฎหมายครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะคุณนพดล ปัทมะนะคะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยเป็นอย่างมากที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ